พี่ตั๊กฟัง Loso ปกแดงรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เพลงแรกที่พี่ฟังอ่ะจะเป็นเพลง
เออ
ฝนตกที่หน้าต่าง
อ๋อไม่ใช่พันทิปเหรอครับเขาเปิดตัวเพลงแรกพันทิป
เอ่อ พันทิปก็ฟังครับแต่ว่าเพลงที่แบบรู้สึกว่าอยากจะจับกีตาร์มาเล่นอ่ะเออ
อ๋อฝนตกเนี่ยต่าง
อ่ะยังจะมันจะเป็นintro แบบเสียงพิเศษขึ้นมาก่อนอ่ะเสียงภาษาฝรั่งเศสอ่ะ
อ๋อภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมฮะ อืม
เนี่ยท่อนเนี้ยแบบ
อืม
เออมันเล่นเล่นไม่ยาก
ได้ไม่ยากใช่ครับ
เออเล่นไม่ยากแล้วก็แบบเมโลดี้เพราะติดหูง่าย
แล้วเกือบจะไม่ใช่เพลง Loso แล้วพี่ตั๊ก
อ่า
ใช่ไหมพี่ตั๊กรู้ใช่ไหมเกือบจะเป็นเพลงของพี่ทรายเจริญปุระแล้ว
อ่ารู้รู้ครับ อ่าใช่ใช่ครับด้วยเหตุผล
โดยเหตุผลอะไรสักอย่างหนึ่งร้องไม่เข้าปากหรืออะไรแล้วก็ตอนนั้นพี่แมวเจิดศักดิ์ปันพุ่มเป็นโปรดิวเซอร์เพลงฝนตกที่หน้าต่างก็เลยโยนกลับมาหาพี่เสกพี่เสกก็เลยเอาออกปกแดงเลย
โอ้โหครับ เปี้ยงเลยครับเปี้ยงป้างเลยก็เหมือนเพลงเพลงใจสั่งมาที่พี่อ่ำอมรินทร์ตอนนั้นขายที่เขาซื้อตอนนั้นใช่ไหมฮะ
ดังเปี้ยงเลย ขอซื้อ แต่พี่เสกไม่ขายแต่ฝนตกที่หน้าต่างนั้นแบบโรแมนติกแล้วแบบมันใสอ่ะแล้วมันไอ้ท่อนนี้ก็พอนะ
โรแมนติกครับ
ประมาณนี้
เออ
ไอ้ท่อนมันเนี้ยโอ้โหทำไม
จืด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 
มัน smooth ไปหมดแล้วเขาคิดได้ยังไงเนี่ยแบบ
เออ
มีทั้งโซโล่แล้วก็ร้องตื้อตื้อร้องเป็นไอ้นี่ด้วยร้องเป็นเสียงโซโล่ด้วย
ใช่ใช่